ยินดีต้อนรับสู่หนึ่ง reaction วันที่ สาม แล้ววันนี้กับเขาเรียกว่าวิดีโอ teaser จะไม่หนีจากความฝัน วันนี้มีใคร วันนี้มีเอมม่าวันนี้มีลูกเกดจะเป็นอย่างไร เชิญชมพร้อมกัน เอมม่าก่อนเลยครับผม ไปมาจ้ามาครับโฆษณานะแป๊บหนึ่งไป
ค่ะ ชื่อนางสาว
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศศิชา สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศศิชา วงศ์วัฒนานันท์ค่ะ
สัสิชา
ชื่อเล่นชื่อเอมม่า
เอ็มม่าโอ้ยน่ารัก
เหมือนแม่เราซื้อซีดีมาให้เราฟังตั้งแต่เด็กๆเราก็รู้สึกว่าเออชอบเสียงเพลง
เต้นแรง ชอบเสียงเพลง
ก็เลยเต้นตามค่ะ แล้วเราก็เริ่มได้ทำกิจกรรมต่างๆทั้ง Cheerleader Cover Dance จนทำให้เรารู้ว่าเราชอบที่จะอยู่บนเวทีค่ะ
ชิบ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  โห
ก็สิ่งเหล่านี้ก็เลยทำให้หนูเลือกที่จะมาออดิชั่น เพราะว่าหนูมีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่บนเวทีค่ะ
น่ารัก อ่ะฮะ
สวัสดี
โอ้โหพอใส่ชุดเซมน่ารักเลยทีเดียวนะครับผม
ค่ะ Emma CGM48 ค่ะ
น่ารักอ่ะว้าวซ่ามากเลยแม่จ๋าจะไม่หนีจากความฝันอีกทีอีกที
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศศิชา วงศ์วัฒนานันท์ค่ะ
สาธิชาเวงวัฒนา
ชื่อเล่นชื่อเอมม่า เหมือนแม่เราซื้อซีดีมาให้เราฟังตั้งแต่เด็กๆ
ย่อย่อชุบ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 
เราก็รู้สึกว่าเออชอบเสียงเพลง ก็เลยเต้นตามค่ะ แล้วเราก็เริ่มได้ทำกิจกรรมต่างๆ ทั้ง Cheerleader Cover Dance จนทำให้เรารู้ว่าเราชอบที่จะอยู่
น่ารัก น้องทำกิจกรรมมากมายนะครับชอบเต้นชอบฟังเพลงเต้นตามเพลงประกวดเชียร์ลีดเดอร์ประกวด dance อะไรต่างๆผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนวันนี้ครับมาอยู่กับซี
บนเวทีค่ะก็สิ่งเหล่านี้ก็เลยทำให้หนูเลือกที่จะมาออดิชั่น
จี เอ็มโฟร์ตี้เอทเป็นรุ่นสอง
เพราะว่าหนูมีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่บนเวทีค่ะ
และ เพลงเดบิวต์จะเป็นอย่างไรเอ็มวีจะเป็นยังไง
สวัสดีค่ะเอมม่าซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ค่ะ
นี่คือ Emma CGM โฟร์ตี้เอท รุ่นสองน่ารักเลยทีเดียวเปิดตัวกันได้สุดๆมาต่อไปเหลืออีก member หนึ่งที่ที่นี่เขาเรียกว่า support สนับสนุนน้องอยู่ลูกเกดนั่นเองลูกเกดจะไม่หนีจากความฝันสวยคมแก้มกลมนะคะนะครับไป
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกเกดนะคะนาง
เดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะชื่อลูกเกดนะคะนางสาวพิมรพัฒน์สุวรรณน้อยค่ะ
อืม พิมพ์พัฒน์ชวนน้อย
ตอนแรกคิดว่ามันง่ายค่ะ คิดว่าเอ้ย เราก็มีความสามารถอยู่นะ ทำไมเราจะไม่ได้ ก็ผ่านไปถึง
น้องผ่านอะไรมาหลากหลายอย่างมีประกวดนู่นนี่นั่นและก็ล่าสุดก็ได้อยู่กับวงไอดอลวงหนึ่งก่อนที่จะมาอยู่กับ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เพื่อนๆหลายๆคนรู้จัก
รอบ final ค่ะ แต่ว่าก็ไม่เคยถูกรับเลือกเลย แต่หนูคิดว่าเราก็ไม่อยากจะตัดโอกาสตัวเอง
น้องเคยเข้ามาถึงรอบ final แต่ก็ยังไม่ได้เลือกนะครับยังไม่ได้ถูกเลือกนะครับ
ค่ะ ก็เลยเฮ้ยมีรับสมัคร ซี จี เอ็ม รุ่นที่สอง ก็มาสมัครดูแล้วก็ได้เป็นแล้วค่ะ
ได้ไปแล้วสวยๆน่ารัก
สวัสดีค่ะ ลูกเกด ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ค่ะ
น่ารัก แก้มกลมๆน่ารักมาก อีกทีมาอีกทีครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกเกดนะคะ นางสาวพิมรพัฒน์สุวรรณน้อยค่ะ ตอนแรกคิดว่ามันง่ายค่ะ คิดว่าเอ้ย เราก็มีความสามารถอยู่นะ ทำไมเราจะไม่ได้ ก็ผ่านไปถึงรอบ final ค่ะ แต่ว่าก็ไม่เคยถูกรับเลือกเลย แต่หนูคิดว่าเราก็ไม่อยากจะตัดโอกาสตัวเองค่ะ ก็เลยเฮ้ยมีรับสมัคร ซี จี เอ็ม รุ่นที่สอง ก็มาสมัครดูแล้วก็ได้เป็นแล้วค่ะ
ได้เป็นแล้ว ได้ใจแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
น่ารัก
ลูกเกด ซี จีเอ็ม สี่สิบแปด ค่ะ
ลูกเกด ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด เพลงเต็มจะเป็นอย่างไร เอ็ม วี จะเป็นยังไง เรื่องราวต่างๆ story ในตัว เอ็ม วี จะเป็นอย่างไร รอดูกันได้เร็วๆนี้ จะไม่หนีจากความฝัน นี่คือลูกเกด ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด รุ่นสองครับ ซิงเกิลเดบิวต์จะเป็นยังไง รอชมกันได้ ฝากเหน่งคุงชาแนลกันไว้ด้วย เหลืออีกคนเดียวก็คือน้องจริงๆที่เป็น center นะครับผม แล้วเจอกันนะครับ ฝากเหน่งคุงชาแนลด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม น่ารักมากๆเลยทีเดียว สุดยอด อื้อหือ